มึงไปติด jump shot มาจากไหนเย้
จะเป็นได้แค่จอทิ้งดอง
ผมขอโทษพี่
เสียเบนเสียเบน
1-0
ไอ้กลับมารอ
รออะไรกันนะไม่ไปเอาบาสอ่ะ
แรงยังวะ
เฮ้ย
ได้ เอ้าพี่ออกใหม่
ดีเป็นดี
โอ้ เมื่อไหร่อินเตอร์กับเอซีจะแข่งด้วยกัน Let's go.
skill จบใต้แป้นมันหายไปไหนกันหมดไว้พวกนี้
แล้วมึงจะเลี้ยงออกมาเพื่อเส้นสามแต้มอยู่ก้าวเดียวเนี่ย
And one เท่าไหร่นะ2-0
2-0
2คะแนน ไม่ถึง
อะไรของมึง มึงไม่ดูไอ้เบนโอ้โห
ผมมั่นใจ
มั่นใจเฮีย
สามเลย
มันนายอ่ะ
มันนายก็ดีกว่าหน้าได้
2-1
เบน
ไอ้เหี้ย
เบนเขาต่อได้ อาเบสต่อเลย
ไม่โดดแล้ว
โอ้ my god แน่นยัง รับบอลหน่อย โอ้ น้อง
มาวิ่ง
เบนมึงทำได้มึงทำได้ไง
เหี้ยเอ้ย
3-1
เฮ้ย
เบนมึงต่อดิมึง steal ได้เมื่อกี้มึงทำแต้มเนี่ย ไม่ต้องออกเส้นถ้าเมื่อกี้มึงทำอ่ะ
โอ้ยเบนโทษโทษโทษต่อได้
สมองเมื่อกี้พาบอลไป
เหรอ
มัน
มันยกนี้ใช่ไหม
มาอย่างนี้แล้วก็เดินอ่ะ
อ๋อ
พี่ย้อนดูในกล้องนะมีแบบ1 3 1
ทีมเบน3
ถ่ายบอญี่ปุ่นไหนบออะไรลง
โน้มกับกูไหมทีมกูขาดหนึ่ง ทีมกูขาดหนึ่ง
ข้ามมา
อะไรวะ
บอลหลุดมือ
นึกว่าสเตล4-1เอ้ย4-1หรือ4-2นั่นแหละ
4-1ไม่ใช่เหรอ
4-1ไม่ใช่เหรอยังไม่มีใครทำแต้ม
เออเนี่ยถึง2
เออ
4-2
เอาตัดไปดิ skill จบใต้ปั้นพวกนี้ น้อยมากเลย4-3โอ้ยโรนัลโดมาจากไหนนี่ เห็นหนีอ่ะ เห็นเลี้ยงมาแต่ไกลเลย เหนื่อยดิ เข้าทีมกูมาทีมกูขาดหนึ่ง
ทีมพี่มี2คนเหมือนกัน
ทีมน้องกู
<laughs>
น้องกูกับกู
ทีมพี่ก็เหลือ2 คนนะ
5 แล้วพี่ 5-3
5แล้วเหรอ
เอาเรื่องเอาเรื่อง ออก
โอเค 5-3
โหนงหาที่ดิ โอ้โหไอเบน สวย6-3
อีกหนึ่งลูกเกม
เฮ้ยมึงแพ้งกับลูกบอลเนี่ยเหรอ เบี้ยวดิร้อยเหี้ยเลยอ่ะ6-4 6-4ทันทันทันแต่พวกมึงต้องกันให้ดีนะ
เบนขอโทษถึงแน่นอน
อะไรของมึงอ่ะ
ไปทำแต้ม
โอ้
skill finish แต่ละคน
แต้มเดียวเฮ้ย เกม